ขอแนะนำว่าใครเป็นข้อเข่าหรือว่าเริ่มรู้สึกว่าข้อเข่าผิดปกติก็ไปตรวจดูแล้วก็พอรู้ว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมก็ควรมารักษาครับเพราะว่า 1 2 3 4 ยังมีโอกาสที่จะรักษาได้ แล้วก็ที่จะมีโอกาสหายเป็นปกติโดยไม่ต้องผ่าตัด พระครูสมุอนันต์แก้วกระจ่างครับอายุ 53 จากอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครครับมีอาการปวดเข่ามาประมาณปีครึ่งไปหาหมอที่เมืองกาญเอ็กซเรย์แล้วเขาบอกว่าข้อเข่าเสื่อมหมอแนะนำว่าก็ควรจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นหรือว่ารักษาพยายามรักษาตัวเองหน่อยเจอในเฟซครับมาทั้งหมด6ครั้งครับก็ดีนะครับแต่ว่าจะดีมากดีน้อยเห็นผลมากเห็นผลน้อยก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนเป็นมากเป็นน้อยไม่เท่ากันเพราะว่าบางคนเป็นมากก็อาจจะช้าหน่อยอย่างผมนี่อาจจะเป็นขั้นที่2ก็ครั้งนี้รู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่าดีประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยเริ่มรู้สึกเลยว่าเราปวดน้อยลงหรือเราตึงน้อยลงที่สุดตั้งแต่มาหาก็ขอแนะนำว่าใครเป็นข้อเข่าหรือว่าเริ่มรู้สึกว่าข้อเข่าผิดปกติก็ไปตรวจดูแล้วก็พอรู้ว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมก็ควรมารักษาครับเพราะว่า 1 2 3 4 ยังมีโอกาสที่จะรักษาได้แล้วก็ที่จะมีโอกาสหายเป็นปกติโดยไม่ต้องผ่าตัดแต่ว่าถ้ารักษาช้าก็จะเห็นผลช้านะครับควรมาแต่เนิ่นๆนะครับโอเคครับดีทุกคนคุณหมอเอาใจใส่แล้วน้องๆก็ใส่ใจดีแล้วก็โทรหรือว่าทักไปถามไถ่ทั้งอาการเป็นอย่างไรหรือสรุปแล้วก็คือโดยภาพรวมแล้วดีครับทั้งหมอทั้งคุณพยาบาลแล้วก็คุณผู้ดูแลรับเคสไว้